ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่ลูกศิษย์คิดหรอก อยู่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรียนกับใครและเรียนที่ไหน ผมอาลีบาบามาจากสถาบันสอนภาษาจีน BUBUGAO ครับ รู้สึกครับ มาเราซื้อกำลังสอนภาษาจีนอยู่กำลังสอนคำศัพท์ของ HSK 3 คำอ่ะเนี่ยคำบนเนี่ยรู้สึกจำได้หรือยังนะฮะจำได้แล้วทบทวน ถ้ายังจำไม่ได้ตั้งใจเรียน ก่อนเรียนกดใจให้เราสักหนึ่งทีนะครับจ่ายค่าเรียนด้วย โอเคนะอ่ะมาคำแรกเลยครับจืออันจันจันแปลว่ายืนตัวอย่างเช่น妈妈站在我的身边นะฮะตัวอย่างแปลว่าอะไรครับรู้สึกครับ妈妈คือคุณแม่站ยืน在อยู่นะ我的ของฉัน身边ข้างๆตัว คุณแม่ยืนอยู่ข้างๆฉัน เข้าใจไหมรู้สึกครับนะอ่ะคำที่สองครับจืออัง张รู้สึกครับ张张啥意思啊同学们张แปลว่าอะไรครับแปลว่าแผ่นจริงๆ张ไม่มีหลายความหมายนะรู้สึกครับ张แปลว่าเป็นนามสกุลได้ด้วยนามสกุลจางจางซันใช่ไหมฮะนอกจากแปลว่าแผงแล้วยังแปลว่าอ้าปากได้ด้วย อย่างเช่น张嘴张嘴啊张嘴แต่ในสไลด์นี้ในตรงนี้เราจะสอนเป็นลักษณะนามของกระดาษอะไรที่มันเป็นแผ่นๆที่มันแปลว่าแผ่นยกตัวอย่างเช่น请给我两张纸รู้สิครับ请คือกรุณา给คือให้我คือฉัน两张คือสองแผ่นสองใบ纸คือกระดาษ请给我两张纸ขอกระดาษสองแผ่น懂吗同学们นะโอเคคำที่สามครับรู้สึกครับ只เอา照顾照顾照顾แปลว่าดูแลดูแลครับรู้สึกครับตัวอย่างเช่น我生病的时候妈妈一直照顾我อ่าฮะแปลว่าอะไรครับรู้สึกครับ我คือฉัน生病คือป่วยไม่สบายแต่时候แปลว่าตอนที่นะฮะ妈妈一直แปลว่าตลอด照顾คือดูแล我คือฉันทั้งประโยคก็จะแปลว่านะตอนที่ฉันไม่สบายนะฮะคุณแม่ดูแลฉันตลอดเลยนะครับรู้สึกครับนะอ่ะนี่ก็คือ สามคำนี้มาเรามาทบทวนก่อน จ้านแปลว่ายืน จังแปลว่าแผนนะตรงนี้นะครับ เจ้ากู้แปลว่าดูแลครับลูกศิษย์ครับ ไหน ใครที่ตั้งใจเรียนถึงตรงนี้ เราจะขอหมายเลข 2 เข้ามาที่คอมเมนต์ เราจะได้รู้ว่าลูกศิษย์คนนี้ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้นะ ทำตามคำสั่งของเราแล้วพิมพ์หมายเลข2เข้ามาที่คอมเมนต์นะลูกศิษย์ครับอย่าลืมนะเราจะมาดูซิว่าลูกศิษย์ทางออนไลน์ของเราเนี่ยมีใครตั้งใจเรียนบ้าง โอเคป่ะ นะฮะ มาสำหรับลูกศิษย์ที่ เรียนมาถึงคลิปนี้ใช่ไหมอย่าลืมไปทบทวนคลิปเก่าด้วยนะ และ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราซื้อเพื่อดูคลิปต่อไป นะฮะสำหรับลูกศิษย์ที่อยากจะเรียนจริงจังมากกว่านี้ อยากจะหาที่เรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับอาจารย์สอนภาษาจีนผู้เชี่ยวชาญ สอน HSK ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเราชาเลบาบานี้เลยครับ นะเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนระดับสากลรองรับโดยสหรัฐจีนและไทยนะสอนคนไทยมา 15 ปีนะสอนลูกศิษย์คนไทยเข้าสอบ HSK ไปแล้ว 10,000 คนครับ นะฮะลูกศิษย์ที่คนไหนที่เรียนศิลป์จีนอยู่เรียนเอกภาษาจีนอยู่เรียนภาษาจีนอยู่นะหรือจะไปชิงทุนที่จีน ตรงที่สุดครับหลักสูตรของลูกของเราเนี่ยตรงที่สุดเลย นะถ้าลูกศิษย์ได้เรียนลูกศิษย์ได้เกรดที่ดีขึ้นได้ชิงทุนเรียนฟรีแน่นอนครับ นะฮะ ถ้าลูกศิษย์มีวัตถุประสงค์แบบนี้มีเป้าหมายแบบนี้นะฮะติดต่อที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ตรงแคปชั่นของแต่ละแพลตฟอร์มหาเจอติดต่อเข้ามาคอร์สดีๆของเรารอลูกศิษย์อยู่ นะครับ บ๊ายบาย